คุณไสยสาวเขมรเรื่องที่ยังหาคำตอบไม่ได้ เรื่องราวและเหตุการณ์ทั้งหมดก็มีอยู่ว่า พี่ชายของผมทำงานรับราชการอยู่ที่จังหวัดตาก ด้วยความเป็นชาย แล้วก็ยังไม่ได้แต่งงานเมื่อมีเวลาว่างก็มักจะออกไปสังสรรค์กับเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ ในกลุ่มของเพื่อนพี่นั้นมีสนิทกันอยู่ประมาณ 4-5 คนหนึ่งในนั้นขอสมมุติชื่อว่าพี่เอแล้วกัน พี่เอเป็นคนที่แต่งงานแล้วแต่ว่ายังไม่มีลูก ก็เลยจะชอบไปสังสรรค์กับพี่ชายของผมอยู่เสมอ มีอยู่วันหนึ่งเป็นวันศุกร์แล้วก็เป็นวันเกิดของพี่เอด้วย พี่เอก็เลยเรียกบรรดาเพื่อนๆที่สนิทกันไปนั่งดื่มนั่งสังสรรค์กันที่อำเภอแม่สอด ทุกคนไปถึงก็ไปที่ร้านร้านหนึ่งซึ่งไม่ใช่ร้านประจำ แต่ก็เคยไปนั่งกันอยู่บ่อยๆร้านนั้นเป็นร้านเล็กๆ บรรยากาศค่อนข้างดี วันนั้นเป็นวันที่ไม่ค่อยจะมีลูกค้ากลุ่มอื่นเลย พี่คะวันนี้วันเกิดของพี่ใช่ไหม ใช่ครับ ก็เลยมาฉลองกับเพื่อนๆนิดหน่อย แล้วพี่มาที่นี่บ่อยไหม ก็บ่อยอยู่นะ พี่แต่งงานแล้วหรือยังคะ พี่แต่งงานแล้วแต่ว่ายังไม่มีลูกเลย ถ้างั้นเรามาเล่นอะไรสนุกสนุกกันไหม เห็นว่าพี่ไม่ได้ใส่สร้อยพระ แต่ว่าก่อนที่พี่จะเห็นหน้าลูกของพี่พี่ต้องมาหาหนูที่นี่ก่อนนะ อย่าลืมนะพี่ ก่อนที่พี่จะได้เห็นหน้าลูกของพี่พี่ต้องมาหาหนูก่อนนะ น้องคนนั้นพูดย้ำ จากนั้นก็เดินออกไปหน้าร้านแล้วเด็ดใบไม้มาหนึ่งใบ แล้วก็เดินอ้อมไปทางด้านหลังของพี่เอ จากนั้นเธอได้วางใบไม้ใบนั้นตรงบริเวณต้นคอของพี่เอ แล้วก็เป่าลมลงไปบนใบไม้ พี่เอมาเล่าให้ฟังในภายหลังว่า วินาทีนั้นรู้สึกเย็นวาบขนลุกไปทั้งตัว อาการที่เมาอยู่นั้นก็หายเป็นปลิดทิ้ง นั่นคือเหตุการณ์ในคืนวันที่ฉลองวันเกิด เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปอีกหลายเดือนจนทุกคนในกลุ่มลืมเรื่องพวกนี้หมดแล้ว หลายเดือนต่อมาพี่เอก็ได้รับข่าวดีว่าภรรยาที่อยู่จังหวัดกำแพงเพชรนั้นตั้งท้อง ก็เลยฉลองกันใหญ่โต เวลาผ่านไปจนกระทั่งภรรยาพี่เอนั้นใกล้จะคลอดเต็มที ก็เลยต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลจังหวัดกำแพงเพชร พอพี่เอทราบข่าวว่าภรรยาตัวเองใกล้จะคลอดก็ดีใจมาก รีบขับรถลงมาจากจังหวัดตาก โทรศัพท์ถามไถ่อาการของภรรยาตลอดทาง ระหว่างทางกลับมานั้นพี่เอก็บ่นตลอดทางว่ามีอาการเจ็บคอ คันคอ พี่ชายของผมที่ร่วมเดินทางไปด้วยก็บอกว่าเป็นหวัดละมั้งเดี๋ยวก็หาย ประมาณ 5 ทุ่มทุกคนก็เดินทางมาถึงที่โรงพยาบาล แล้วก็รีบมุ่งหน้าไปหาภรรยาของพี่เอทันที พอเห็นหน้าภรรยาจู่ๆพี่เอนั้นก็ไอขึ้นมาอย่างหนัก แล้วก็บอกว่าคันคอมาก จนกระทั่งไม่สามารถพูดคุยได้ แกก็เลยรีบวิ่งไปที่ห้องน้ำทิ้งพี่ชายของผมเอาไว้กับภรรยาของแกแล้วก็แม่ของแก พี่เอนั้นหายไปนานมาก พี่ชายของผมก็เลยเดินตามไปดูอาการในห้องน้ำ พอเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปก็เห็นพี่เอนั้นยืนอยู่หน้ากระจกตรงอ่างล้างหน้า มีเลือดกระเด็นเต็มไปหมด แล้วพี่เอก็ยังเอามือล้วงคอตัวเอง เหมือนกับพยายามจะล้วงอะไรบางอย่างออกมา นาทีนั้นเดือพี่ชายของผมก็เลยรีบวิ่งเข้าไปหา แล้วก็เรียกพยาบาลเพื่อขอความช่วยเหลือ คุณพยาบาลก็รีบวิ่งเข้ามาช่วย พี่เอพูดกับพี่ชายของผมและพยาบาลว่า ไม่รู้มีตัวอะไรหางยาวๆอยู่ในคอกูวะพี่เอก็ยังพยายามจะล้วงมันออกมาอยู่หมอกับพยาบาลก็เลยรีบพาตัวไปเอ็กซเรย์แต่ก็ไม่พบอะไรที่ผิดปกติ พบเพียงแต่ร่องรอยของบาดแผลที่พี่เอพยายามล้วงคอของตัวเองเท่านั้นหมอก็เลยฉีดยาให้หลังจากนั้นสักพักอาการของพี่เอก็สงบและก็นิ่งลง เมื่อทราบข่าวภรรยาของพี่เอตกใจมาก ถามกับพี่ชายของผมว่าเกิดอะไรขึ้นพี่ผมก็บอกกับภรรยาพี่เอไปว่าไม่มีอะไรหรอกเอมันแค่เจ็บคอเฉยๆนะเวลาผ่านไปครู่หนึ่งพยาบาลก็เดินมาบอกกับพี่ของผมว่าคนไข้นั้นเรียกหา พี่ของผมก็เลยเดินเข้าไป แล้วพี่เอก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังถึงเหตุการณ์ในวันเกิดที่ไปเลี้ยงสังสรรค์กันกับพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของเด็กเสิร์ฟสาวคนนั้นพี่เอคิดขึ้นมาได้ก็เลยถามกับพี่ผมว่ามันจะเกี่ยวกันไหมกับเรื่องนี้ พี่ชายของผมบอกว่าอ้าวแล้วทำไมมึงเพิ่งมาเล่าวะพี่ชายของผมก็เลยโทรศัพท์หาเพื่อนสนิทอีก4 คนเพื่อจะปรึกษากันว่าจะทำยังไงจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงดี พี่ชายของผมจะพาพี่เอกลับไปที่จังหวัดตากเพื่อไปเจอสาวคนนั้นโดยที่เพื่อนๆที่เหลือจะไปรอที่นั่นเลย พี่ชายผมกับพี่เอจึงมุ่งหน้าเดินทางไปที่อำเภอแม่สอด ระหว่างทางไปนั้นพี่ชายของผมก็ถอดพระออกแล้วเอาให้พี่เอคล้องเพื่อให้พี่เขาสงบลง